สวัสดีครับ พาพี่น้องครับ มาดูโคมัตสุครับ PC 128 US-2 นะครับ ตอนนี้ก็ตักลูกรังครับ บุ้งกี 0.45 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เท่าๆกับ PC 120นะครับ รุ่น 6 นะครับ ลมแรงนิดหน่อยครับวันนี้เช่นเคย กับบรรยากาศหน้าหนาว บรรยากาศ ผู้บ่าวขาแตก โอ้มีดินเหนียวด้วยนะ 210ครับคันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่บนล็อกกี้นะครับ ล็อกกี้เพลาเดียวครับ เพลาเดียวเครื่อง195นะครับ มีปั๊ม ไฮดรอลิกด้วยนะครับนี่ต่อมาจากเกียร์ฝากเลย เหมือนจะเป็นรถดำเก่าหรือเปล่าครับ เอาเสียตีครับ กับท่อ 10 นิ้วของเขา อีซูซุเดก้าครับ น่าจะ 195 น้องคันนี้ นี่ครับ ขูดดินขึ้นมาครับ เพื่อที่ให้มันเต็มมือ เอา จัดหนักจัดเต็มครับเนี่ย บรรทุกเกือบเต็มพิกัดครับ เอาลูกรังล้วนๆให้ครับ เพราะมันลูกรังล้วนๆนี่ ลูกรังล้วนๆ เหมือนกับดินล้วน <laughs> มันก็จะเป็นเม็ดครับ ไม่กระจายตัว โอ้ จะท่อรั่น ท่อรั่นทำไมต้องหันริน อ่ะ ตักต่อครับนี่ กับทีมงานผู้ใหญ่ทอนไฮดรอลิก <laughs> เจาะซับพุนเลยนะนี่ นาใครก็ไม่รู้ พรุ่งนี้ต้องลงไปข้างล่างครับ ทำทางลงไว้เรียบร้อยครับ เอา คันนี้ก็ร็อก 175 นะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น 205 6HL ครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วครับ ช่วงนี้งานก็เยอะครับ ไม่รู้ว่าปีใหม่จะได้หยุดกันหรือเปล่าครับ ปีใหม่มีโบนัส พ่อใหญ่ทอนให้โบนัสเหล้าขาวขวดน้อยลังหนึ่ง กินให้เมาไปเลยแล้ว โอ้ จริงๆ ก็ไม่น่าสนับสนุนเนาะ มันไหลเด้ กินแล้วมันไหล วันที่ 3 ก็ยังไม่ได้มาทำงานเลยวันนี้ เขาพาหยุดก็ต้องหยุดครับบางที เพราะว่าอะไร เพราะว่ารถมันเยอะครับ มันอันตรายนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องหยุดนะบางที กับประเพณีต่างๆ ครับ โอ้ ดินเหนียวด้วย เมื่อกี้กลับมา ขับมาก็มีหลายทีมงานครับ ทำกันตักดินทรายอยู่นะครับ ก็เราก็ไม่ได้จอดครับ เพราะว่าเราขี้เกียจจอดคนแล้ว ไม่ได้ขี้เกียจ ก็คือ ก็ขี้เกียจนั่นแหละ แดดร้อนครับ ขี้เกียจครับ สิว่าเจ้าของบ่ขี้คร้านก็บ่แม่น เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง ถ้าได้จอดคลิปก็จะหลากหลายกว่านี้อยู่นะ มันจะสิ้นปีแล้วครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่อยากไปไหนไกลมากมาย ต้องลงคลิปคาราโอเกะครับในช่วงสิ้นปี มีแต่คนเปิดฟัง ช่วงเทศกาลอ่ะ มาดู อดีตท่อรั่นครับนี่ อดีตท่อขาด โอ้ เออ เห็นแห้งแต่ รถมันห่างๆอยู่